สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home ครับ วันนี้วันอังคารที่ห้า
ครับ
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
กันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
มาติดตามหัวข้อของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้เราหยิบยกเรื่องราวของ ท็อตแนม ฮอสเปอร์ มาพูดคุยกันครับ ก็เป็นบทความครับจากนักเขียนที่มีชื่อว่า
อืม
แดเนียล เซคิรีครับ เขาของสื่อเทเลกราฟนะ เขาเขียนเอาไว้ครับ เกี่ยวกับการที่อันโตนิโอ คอนเต้ กุนซือของสเปอร์เนี่ยมีส่วนในการปลุกฟอร์มของแฮร์รี่เคนครับ ศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขาให้ทีมเนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยสำหรับฟอร์มของแฮร์รี่เคนเนี่ยช่วยให้สเปอร์มีลุ้นคว้า
อืม
top four หรือว่าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า เดี๋ยวเรามาดูบทความตัวนี้กันนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ
ครับ
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ อย่าลืมเติมความสดชื่นด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ
ขอคำว่า เควินเดอเคน
เควินเดอะเคน ครับ
นี่ นะแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับ บริการด้านการเงินแบบครบวงจรนะครับ
ครับ
ให้นึกถึงกสิกรไทย แล้วก็มีแอปพลิเคชัน K-Pass สามารถเปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปได้โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กสิกรไทยทุกสาขาครับผม
จัดไปเริ่มกันเลย
เอาละครับ ก็ทีนี้เรามาดูตัวบทความนะจากนักข่าว เดเนียล เซคิรีครับ เขาก็บอกเอาไว้นะว่าบทบาทของแฮร์รี่เคนตอนนี้ในยุคของคอนเต้เนี่ยมีมีความเปลี่ยนแปลงไปนะ จากเดิมเนี่ยเขาโอ้โหเป็นแบบศูนย์หน้าแท้ๆ เป็นเบอร์เก้า เป็นตัวจบสกอร์ แต่เหมือนกับตอนนี้นะครับแฮร์รี่เคนมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเป็นแบบกึ่งๆเบอร์เก้า แล้วก็เป็นเบอร์สิบ เหมือนกับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมด้วย เทเลกราฟเนี่ยเขาวิเคราะห์เอาไว้นะครับ บอกว่ามันมีกองหน้าไม่กี่คนที่ไม่ยิงประตูนะ ไม่ได้สักแต่ยิงประตูอย่างเดียวครับ ในเกมถล่มนิวคาสเซิล ห้าต่อหนึ่ง เนี่ยก็ได้รับคำชมมหาศาลเลย แน่นอนคนนั้นเนี่ยก็คือแฮร์รี่เคน เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูเยอะมากนะครับ เคนเคยเริ่มจากบทบาทการเป็นกองหน้ากึ่งเพลย์เมคเกอร์ตั้งแต่ในยุคของโชเซ่มูรินโญ่แล้ว ทำให้ปีก่อนเนี่ยเขาก็เหมารางวัลทั้งดาวซันโวแล้วก็ดาวแอสซิสต์ของพรีเมียร์ลีกเลย บางทฤษฎีเนี่ยเขาบอกเอาไว้ด้วย นะว่ามูรินโญ่เนี่ยทำแบบนี้เพราะรู้ว่าร่างกายของนักเตะเนี่ยไม่เหมือนเดิม พยายามหลีกเลี่ยงการเข้าประทะกับกองหลังแบบหนักๆ แล้วก็เน้นลงมาทำเกมจากแนวลึกแทน อย่างไรก็ตามครับ เทเลกราฟบอกว่าเรื่องนั้นไม่จริง เพราะตอนยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยเคนเขาก็เล่นหน้าเป้า แล้วก็ยังฟอร์มเทพอยู่เลย เทเลกราฟบอกว่าเคนในยุคของคอนเต้เนี่ยคือฟอร์มการเล่นแบบครบเครื่องที่สุดตั้งแต่ดูฟอร์มมาแล้ว ซึ่งก็ต้องให้เครดิตกับคอนเต้ที่เลือกใช้งานกองหน้าได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสมัยอยู่กับอินเตอร์มิลานเขาก็ทำให้ลูกากูเนี่ยฟอร์มเด่นขึ้นมา หรือว่าจะเป็นกับเชลซีนะครับ
อืม
ก็เดียโก้คอสตาเราได้เคยเห็นมาแล้ว กลยุทธ์ของคอนเต้เนี่ยคือจะมีคนที่คอย support กองหน้าเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่ำสองคนอย่างซงฮงมิน หรือว่าเดยันคูลูเซฟสกี้ แล้วก็วิงแบ็กอีกสองคนเนี่ยจะคอย support กองหน้าให้มีพื้นที่แล้วก็มีอิสระในการเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ครับ อืม
อืม
เรื่องเรื่องของ
โอเค
เรื่องของการเป็นเบอร์เก้ากึ่งเบอร์สิบเนี่ย จริงๆผมว่าเราเห็นกันมาตั้งแต่ยุคมูรินโญ่นะ ซีซั่นก่อนถูกไหมครับ ไม่งั้นไม่คว้าดาวแอสซิสต์ไปด้วย แต่ของเทเลกราฟพยายามจะสื่อว่าอันนี้คือแบบเต็มตัวเลยอะ ทุกนัดของยุคคอนเต้อะ คือแฮร์รี่เคนไม่ได้ยืนค้ำอย่างเดียว คือลงมาล้วงเอาบอลต่างๆมากมายเต็มไปหมดเลย
ครับผม
ถูกนะครับ
ใช้
แล้วก็เหมือนกับที่
ใช้คำว่าเป็น playmaking striker ได้ไหม <laughs> ฟอร์มนี้
เออประมาณนั้น
ได้อยู่ ได้อยู่
นะ เหมือนกับที่เรานำเสนอใน ใน Half Time นะครับ รูนี่ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยนะ ว่าว่า
ใช่
ใช่
จากที่ดูฟอร์มของแฮร์รี่เคนเนี่ย เออ ว่าตอนนี้เขาไม่ได้เป็นแค่คนที่ยิงประตูอย่างเดียวแล้ว แต่ว่ายังเป็นคนที่คอยแอสซิสต์ให้กับเพื่อนได้ด้วย เรียกได้ว่าครบเครื่องสุดๆเลยนะครับ
อืม เหมือนต๊อตติเออ
ครับผมอ่ะ ใช่มาตอกย้ำกันต่อด้วยเรื่องของตัวเลขและก็สถิติต่างๆนะครับก็ตัวเลขเนี่ยบ่งบอกว่าเคนเป็นจอมสร้างโอกาสในยุคของคอนเต้มากกว่ายุคพอชด้วยซ้ำนะครับในสมัยที่เขาเคยพีคมากๆในช่วงนั้นสื่อเขาก็เลือกเปรียบเทียบแฮร์รี่เคนในยุคของคอนเต้กับโปเชติโน่มากกว่าที่จะเป็นยุคของมูรินโญ่นะครับเพราะว่าอยากจะเอาฟอร์มตอนที่สเปอร์เนี่ยเคยมีลุ้นแชมป์มาวัดกับในตอนนี้โดยเอาฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสิบหก สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันสิบเจ็ดถึงสิบแปด ที่สเปอร์จบอันดับสาม อันดับสอง แล้วก็อันดับสามอีกครั้งหนึ่งมาเทียบกับของคอนเต้ในปีนี้นะครับเอาช่วงพีคมาฟัดกันเลยจุดที่เคนยุคพอชทำได้ดีกว่าเนี่ยคือจำนวนประตูนะครับเพราะว่ามีค่าเฉลี่ยทั้งสามฤดูกาลดีกว่าเคนในยุคคอนเต้โดยเฉพาะในฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด มีค่าเฉลี่ยยิงเกินหนึ่งประตูต่อเก้าสิบนาทีนะครับอย่างไรก็ตามที่เหลือจากนั้นยุคคอนเต้ชนะขาดครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างโอกาสที่ยุคพอชเนี่ยเคยทำเอาไว้ หนึ่งจุดสอง ครั้งต่อเกม หนึ่งจุดห้า ครั้งต่อเกม แล้วก็หนึ่งครั้งต่อเกมตามลำดับส่วนยุคคอนเต้ครับมันพุ่งขึ้นมาตัวเลขมันมาอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ครั้งต่อเกมนะครับพูดง่ายๆในยุคของคอนเต้เนี่ยแฮร์รี่เคนจะสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ตกเกือบๆเกมละสองครั้งเลยนะครับที่เป็น
อืม
key สำคัญเป็น
อืม
key pass ส่วนการทำแอสซิสต์ก็เหมือนกันครับ กราฟสีแดงแสดงให้เราเห็นว่าถ้าเกิดนับเป็นค่าเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยแฮร์รี่เคนยุคของคอนเต้ก็จะทำตรงนี้ได้ดีกว่านะครับ กราฟจะมีความดีดขึ้นมา ส่วนเรื่องของการทำประตูที่น้อยลงครับ ปีนี้เพิ่งทำไปยี่ เพิ่งทำไป สิบสอง ลูก ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วงต้นฤดูกาลอย่างที่เราทราบกันแกก็มีการเสียสมาธิไปกับข่าวเรื่องของการย้ายทีมนะครับ แล้วก็ ในยุคของสเปอร์ช่วงของนูโน่ เอสปริโตซานโตก็เป็นยุคที่ไม่ค่อยดีด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามครับ นี่ขนาดไม่ปังแต่ก็ยังยิงไปถึงการเป็นอันดับสี่ร่วมในลีกนะครับ ดาวซันโว โดยจะมีแค่โมซาร่า มีซนเฮงมิน และก็ดิโอโกโชตาที่ยิงได้มากกว่าเท่านั้น นอกจากนี้ครับ แม้ว่าตัวเลขจะเป็นแค่ สิบสอง นะ แต่คือยิงประตูก็คมสุดๆนะครับ เพราะว่าเขามีโอกาสทอง หรือว่า expected goals แค่เฉลี่ยเนี่ยนัดละ ศูนย์จุดห้า ครั้งเท่านั้น ก็คือโอกาสทองน้อย แต่เปลี่ยนเป็นประตูได้เยอะนะครับ อันนี้ความสุดยอดที่สื่อเขายกเป็นตัวเลขมาให้เห็นกันแบบชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะ
อืมเห็นภาพเลยว่าสร้างโอกาสดีขึ้น แอสซิสต์ดีขึ้น ส่วนประตูที่มันลดลงมันเข้าใจได้จากการที่ต้นฤดูกาลสเปอร์ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยุคของนูโน่ไม่ดี
อืม
แต่ว่าต้องชมทางสเปอร์ที่เขาตัดสินใจเร็วนะ รีบเปลี่ยนเอาคอนเต้มาคุมแล้วก็ผลงานก็ดีขึ้นตามลำดับจนตอนนี้กลับมามีลุ้นโควต้า UCL แล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้ครับพูดเรื่องตัวเลขอย่างเดียวอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ ไปดูเรื่องของการผ่านบอลแบบเน้นๆกันเลยดีกว่าว่าในเกมที่สเปอร์ถล่มนิวคาสเซิลห้าต่อหนึ่งเนี่ยแฮร์รี่เคนเขาทำอะไรบ้างนะครับ การผ่านบอลของแฮร์รี่เคนจะไม่ใช่แนวแบบแตะสั้นไปมาง่ายๆนะครับ แต่ว่าจะชอบผ่านลูกแบบได้เสีย คือถ้าเกิดเสียก็คือเสียไปเลยไม่ได้ลุ้นอะไร แต่ถ้าเกิดได้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าทีมมีลุ้นยิงประตูได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องดีครับกับสไตล์การเล่นของแฮร์รี่เคนเวลานี้ นัดที่เจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยแฮร์รี่เคนผ่านบอลไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้ง เข้าเป้า สิบห้า ไม่เข้าเป้าถึง แปด ก็จะเห็นว่าเฮ้ยจ่ายเสียก็เยอะเหมือนกันนะ แต่พอเข้าเป้าทีนึงขึ้นมาเนี่ยโอ้โหได้ลุ้นตลอด เกมนี้แฮร์รี่เคนจ่าย key pass ไปถึง สาม ครั้งครับ แล้วก็ได้มาหนึ่งแอสซิสต์คือประตูที่เปิดให้ทางอ่าลูกนี้ครับเป็นแมตต์โดเฮอร์ตี้ที่เติมมายิงขึ้นไปนะครับ ซึ่งทางเทเลกราฟบอกว่าลูกนี้โหคือต้องชมเลยครับ การแอสซิสต์ให้แมตต์โดเฮอร์ตี้ยิงนำ สองหนึ่ง คืออย่างสวยแฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าที่ฉีกออกข้างไป cross บอลได้แม่นยำมาก เขาบอกว่าปกติอ่ะถ้าดูมุมเนี้ย early cross จากฝั่งขวาเนี่ยไม่ต้องหลุดถึงสุดเส้นเนี่ยเกินครึ่งสนามมาสักพักหนึ่งก็เปิดได้เลยเนี่ยในพรีเมียร์ลีกคนที่ทำได้เก่งมากจะเป็นเควินเดอบรอยกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแต่แฮร์รี่เคนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชำนาญมากในการ
อืม
cross จากมุมนี้นะครับแล้วเขาบอกว่าต้องให้เครดิตแท็กติกของอันโตนิโอคอนเต้ด้วยครับที่เราดูในภาพนี้นะกองหลังของนิวคาสเซิลในกรอบเขตโทษมีประมาณสี่คน back four ถูกไหมครับแต่นักเตะสเปอร์อ่ะขึ้นมา
เออ
overload ตัวผู้เล่นจนเหมือนกับมีตัวรุกห้าคนก็คือมีแฮร์รี่เคนเป็นคนเปิดคูลูเซฟสกี้กับซนฮึงมิน อยู่ในกรอบเขตโทษ แล้วก็วิงแบ็กอย่างเอเมซงกับแมตต์โดเฮอร์ตี้เติมขึ้นมา มันเหมือนกับเอา ห้า ลุม สี่ นี่คือการ overload ตัวผู้เล่นที่คอนเต้ใช้ได้เก่งมากๆ ต้องชมเลยว่าแท็กติกคอนเต้ก็ส่วนหนึ่งใช้ ห้า ลุม สี่ แล้วก็การเปิดของแฮร์รี่เคนก็แม่นยำมากๆนะครับ ส่วนประตูที่สาม ก็น่าสนใจ เขาบอกว่าสเปอร์เนี่ยฉกฉวยโอกาสที่นิวคาสเซิลเฮ้ยพอสกอร์ตามหลังและสเปอร์เนี่ยได้เปรียบใช่ไหมครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นทางนิวคาสเซิลต้องพยายามเล่นเกมรุกมากยิ่งขึ้น พอต้องบีบ pressing มากยิ่งขึ้นบุกมากยิ่งขึ้นเนี่ยเขาต้องดันลายกองหลังมากกว่าเก่า ซึ่งแฮร์รี่เคนมักจะถอยต่ำลงมา รับบอลกลางสนามเพื่อดึงตัวประกบดูจากกราฟิกตัวนี้ได้นะครับว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยลงมาล้วงต่ำเกินครึ่งสนามนะครับทั้งที่ตัวเองเป็นกองหน้า และแฮร์รี่เคนเห็นว่าฝั่งขวาพื้นที่มันเปิดนะครับ ก็แทงให้
อืม
เดียนคูลูเซฟสกี้หลุดไปทางขวา แล้วก็เปิดกลับมาให้ซนฮึงมินยิงประตูลูกนี้ ถือว่าเป็นเกมโต้กลับที่ perfect ลูก สองหนึ่ง ชมการ cross ของแฮร์รี่เคน ลูก สามหนึ่ง ชมเลยว่าแฮร์รี่เคนลงมาล้วงต่ำแล้วรอให้ปีกเติมขึ้นหน้าแล้วส่งทะลุช่องตรงนี้ได้เฉียบขาดมากๆ เรียกว่า สองช็อตเนี้ยเป็นหนึ่ง assist กับอีกลูกหนึ่งอาจจะไม่ได้ assist แต่ก็มีส่วนกับประตูแบบเต็มๆเหมือนกัน
อือฮึ ครับ เอ่อผมว่าสองรูปหลังที่ปีเตอร์โบ๊ทนำเสนอขึ้นมาชัดเจนนะว่าเคนมีบทบาทเป็นยังไง แล้วคอนเต้พยายามปรับจูนให้แท็กติกมันเข้ากับรูปแบบของเขายังไงบ้าง คืออย่างรูปที่แฮร์รี่เคนขยับออกไปเปิดอ่ะนั่นคือตำแหน่งที่เขาไม่ควรจะไปยืนนะเอาจริงอ่ะ
ใช่
เพราะมันคือริมเส้นเลยอ่ะ
ถูกถูก
เขาเป็นกองหน้าเขาไปยืนริมเส้นแล้วไปเปิดแบบนั้น
ถูก
แต่มันยังดีที่ว่าแท็กติกของคอนเต้คือให้ตัวอื่น คอย support คอยเอาไป overload แทนตำแหน่งของเคนในส่วนตรงกลาง
อืม
อย่างโดเฮอร์ตี้อย่างเงี้ยคือขึ้นไปหน้าสุดเลย
อืม
ก็ถือว่าคอนเต้วางแผนมาได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็อย่างเคนเปิดได้แม่นยำด้วย แล้วก็รูปสุดท้ายที่เคนลงมาถอยต่ำก็คือค่อนข้างชัดเจนว่าเขาเป็นนักเตะตัว free roaming คือไปทั่ว แต่ก็สร้างประโยชน์จากทุกๆตำแหน่งในสนามได้
อืม อืม
ก็นี่คือความ world class ของเขาในช่วงหลังๆที่เราได้เห็นกัน นะครับ
ใช่ครับ
อ่ะปิดท้ายกันในเรื่องที่สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือ เราพูดชมไปเยอะแล้ว สิ่งที่ต้องแก้ ต้องทำให้ได้สม่ำเสมอมากขึ้น ต้องเป็นยังไงบ้างในยุคของคอนเต้นะครับ คือสื่อเขา
อืม
ชี้มาว่าสเปอร์เนี่ยต้อง ทำให้สม่ำเสมอมากขึ้นในเกมที่ไม่เน้นโต้กลับนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นคือสเปอร์มักจะเน้นเกม
อืม
counter attack เป็นหลัก แต่ถ้าเกิดเจอคู่แข่งที่
ครับ
รับลึกรับต่ำเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับสเปอร์ตอนนี้ลุ้น top four แบบเต็มตัวนะครับ รั้งอันดับสี่ก็มี ห้าสิบสี่ แต้ม ประตูได้เสียดีกว่าอาร์เซนอล แต่แข่งมากกว่าอยู่หนึ่งนัด ซึ่งดูแล้วเนี่ยการแย่งชิง top four กับอาร์เซนอลดุเดือดทีเดียวนะครับ ช่วงโค้งสุดท้าย คำถามน่าสนใจคือสเปอร์ต้องแก้ตรงไหนไหม เพื่อเพิ่มโอกาสจบ top four ให้มากยิ่งขึ้น โดยในความเห็นของเทเลกราฟนะครับ ก็บอกว่าจุดแข็งของสเปอร์คือเกมโต้กลับ เหมือนประตูที่สามที่ยิงใส่นิวคาสเซิลก็มาจากจังหวะโต้กลับเหมือนกัน อย่างไรก็ตามครับ ปัญหาคือเวลาเจอทีมรับลึกๆ ไม่ค่อย pressing เนี่ย
อืม
ก็มักจะใช้วิธีเอาเคนถอยต่ำมา ทำเกมไม่ค่อยได้นะครับ เพราะพื้นที่มันไม่ค่อยเปิด ไม่มีตำแหน่งให้เคนได้เล่น นี่เลยเป็นปัญหาที่ทำให้พวกเขาต้องเสียแต้มตอนที่เจอกับทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตัน ทั้งที่ตัวมากกว่านะครับ หรือว่าจะเป็นเกมที่พบกับวูฟหรือว่าเบอร์ลี่ที่พวกเขาครองบอลมากกว่าเป็นส่วนใหญ่ คือชัดเจนว่าเวลาเจอทีมรับลึกก็มักจะเล่นไม่ค่อยได้
อืม
จุดต่างตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับอาร์เซนอลเลยนะครับ พวกเขาจะไม่ค่อยโต้กลับเป็นหลัก อาร์เซนอลจะเป็นทีมที่เน้นครองบอลให้เยอะและปิดบัญชีนะครับ ส่วนสเปอร์จะเน้นโต้กลับแล้วก็เฉียบขาดในเกมที่จังหวะมันไม่ได้เยอะมาก จังหวะโบ๊ะบ้าแป๊บเดียวได้ประตูอย่างนั้นมากกว่า
อืม ๆ
ดังนั้นถ้าเกิดสเปอร์ไปแก้เรื่องนี้ได้เนี่ยก็จะมีโอกาสลุ้นชิง top four แบบมันโคตรๆมากขึ้น แถมทั้งคู่ยังมีโปรแกรมเจอกันเองอีกด้วยนะครับ อีกหนึ่งนัดในการตัดแต้มกันเองวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หรือว่านัดที่ สามสิบหก ของฤดูกาล นัดนั้นก็อาจจะเป็นอีกนัดหนึ่งที่ชี้ชะตา
โอ้โฮ
top four แบบหมดจดเลย
อืม
อื้อฮือ คือมัน มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงไคลแม็กซ์นะครับ ตอนนี้คือเหมือนกับช่วงแบบวาง วางประเด็น วางปมที่น่าสนใจ แล้วเดี๋ยวมาตัดกันเองช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งผมว่าข้อสุดท้ายของเทเลกราฟมันเห็นภาพอยู่เหมือนกันนะว่า วิธีการเล่นที่คอนเต้ทำให้กับสเปอร์ตอนนี้คือบางทีเจอเกมที่เขามาอุดหนักๆเนี่ยมันอาจจะเจาะไม่เข้าบ้าง แต่ว่าเกมที่มันเปิดแรกอ่ะมันจะค่อนข้างเข้าทางเลย อย่างจำตอนที่เจอกับซิตี้ได้ปะ บุกไปชนะซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมอ่ะ หลายๆลูกก็มาจากเกมสวนกลับที่เฉียบขาดนะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าถ้าทีมไหนอ่ะมาเปิดแลกใส่อันโตนิโอคอนเต้เขาพร้อมลงโทษนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าตอนเจอกับอาร์เซนอลจะเป็นยังไง เพราะว่าอาร์เซนอลก็จะเป็นสไตล์ที่แบบเน้นครองบอลจะครองบอลไปเรื่อยๆจนกว่าจะยิงประตูได้
อืม
ซึ่งมันคนละปรัชญากับสเปอร์ของอันโตนิโอคอนเต้ตอนนี้เลย
อืมครับแล้วก็อย่างที่เราเคยเคยบอกนะว่าในช่วงที่ผ่านมาถ้าเกมไหนของสเปอร์ที่แฮร์รี่เคนเล่นไม่ออกเนี่ยฟอร์มโดยรวมของทีมมันก็จะหล่นหายไปมันก็จะ
อืม
drop ลงไปด้วยแล้วผมก็รู้สึกว่านั่นคือปัจจัยเหตุผลที่ทำให้ให้คอนเต้ที่ต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้เคนมีส่วนร่วมกับเกมมากที่สุดเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิดในเกมมันแฮร์รี่เคนไม่ว่าเขาจะทำอะไรได้เนี่ยจะยิงประตูหรือจะแอสซิสต์ได้ผมรู้สึกว่ามันทำให้ฟอร์มของเพื่อนร่วมทีมอ่ะโดยรวมอ่ะยกระดับตัวเองขึ้นไปด้วยอันนี้ก็คือ
อืม
อืม
การบ้านที่คอนเต้พยายามแล้วผมว่ามันก็เป็นการตอกย้ำนะว่าคอนเต้นี่แหละคือคนที่ใช้งานกองหน้าในลักษณะ
อืม
type แบบนี้ได้ดีที่สุดอ่ะเพราะว่าผมดูนะในทุกๆทีมที่เขาไปมันจะต้องมีกองหน้าในแบบนี้คือมันไม่ใช่กองหน้าที่ยิงประตูอย่างเดียวอ่ะต้องเป็นกองหน้าที่มันมีส่วนร่วมแล้วมันเป็นมันเป็นภาพที่เหมือนกับมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น
อ่าจริง
signature ของตัวคอนเต้ไปแล้วอ่ะณตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ คืออย่างปีที่แล้วอ่ะที่คุมอินเตอร์อ่ะลูกากูเป็น เอ็ม วี พี เกาโชเซเรียอาก็จริง แต่แบบเป็นตัวชงประสานงานกับทางลอตโตโรมาร์ติเนสเยอะมากเลยนะ ก็คือแบบกองหน้าในแบบของคอนเต้คือต้องเน้นตัวสูงๆใหญ่ๆหน่อย แต่ยิงอย่างเดียวไม่ได้ต้องส่งให้เพื่อนได้ด้วย
ใช่
ครับ
นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่าไปจนจบฤดูกาลแล้วฟอร์มดีฟอร์มเทพสุดท้ายย้ายขึ้นมาจริงๆนี่ <laughs> ผมว่าคอนเต้กับบอร์ดสเปอร์นี่น่าจะแตกหักกันเลยทีเดียว
หักแน่
ครับผมอ่ะโอเคนะนี่คือเรื่องราวของสเปอร์แล้วก็แฮร์รี่เคนที่เอามาฝากกันนะครับครบถ้วนนะก่อนจากกันครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบหนึ่งนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยบริการด้านการเงินนะครับแบบครบวงจรให้นึกถึงกสิกรแล้วก็มีแอป
ครับ อืม
K Plus ด้วยสามารถเปิดบัญชีธนาคารโดยที่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กับ Siamsport เหมือนเดิมครับแล้วก็กลับมาพบกับเจาะประเด็นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เราสามคนแล้วก็ทีมงานขอตัวลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ